ฮ่าฮ่า illslick illslick ใจร้าย illslick ตอนคนก็หาว่ามีแฟนฉันมาจะลบสายตาฉันเป็นไม่รู้เรื่องเลยไปฟังที่ใครพูดมาเกิดมาก็เพิ่งจะเคยได้ยินก็ฉันไม่รู้จริงๆไอ้ที่ไปเจอมาน่ะทำผิดหรือเปล่าบางคนก็ทำพี่อิวน่ะเดินจูงมือใครน้องก็มือเจ็บเลยมีน้ำใจช่วยถือให้ไอ้เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านั้นไม่มีอะไรทั้งนั้นทุกครั้งก็ตอบคำถามแบบเดิมๆทุกทีไม่คิดจะคบใครจริงจังเพราะไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนร้ายใจก็ฉันแค่ใจร้ายฉันแค่ใจร้ายทุกครั้งก็เตือนตัวเองในใจอย่าไปทำร้ายคนไม่คิดจะคบใครจริงจังเพราะไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนร้ายใจฉันแค่ใจร้ายฉันแค่ใจร้ายทุกวันก็เตือนตัวเองในใจอย่าไปทำร้ายคนอื่นฉันรู้ดีว่าตัวเองยังดีไม่พอ และบางที่ฉันก็ยังไม่พร้อมจะยอมรับใครให้เดินเข้ามาดูแลหัวใจฉันรู้ สักวันหนึ่งฉันคงดีให้พอ และในวันที่ฉันพร้อมจะยอมรับใครมาเดินคู่กันตลอดไปก็ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงบางทีก็พูดไม่ตรงกับใจหรือเพียงจะพูดตรงกับใครหรือเพียงจะพูดตรงๆออกไปแค่นั้นพอทำยังไงกันดีเมื่อมันเป็นแบบนี้คิดไม่ออกสักวิธีเอาเป็นว่าฉันยังโดนปัญหาไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตามไม่ว่าใครจะว่าเป็นอันธพาลก็ไม่เป็นไรฉันพร้อมจะยอมรับมันไม่ได้เพิ่งจะเลวไม่ได้เพิ่งจะร้ายแต่คนมันเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งนานโอ้เพนบรรดาผู้หญิงก็บอกผมใจร้ายเอานั้นก็ได้ผมยอมรับถึงผมจะเจ็บมาตั้งกี่รายก็ยังไม่ได้ลองนับเธอบอกว่าเธอห่างตั้งแต่บ่ายกี่สายไม่ยอมรับผมบอกว่าโต๊ะข้างซ้ายหาพวกพี่ได้ใน warm up จะบอกผมว่าทำไมเธอใจร้ายจังชอบมาเล่นอยู่กับหัวใจทำใครๆไว้วันใครก็บอกว่าพี่จะชูมันไปอยู่ number one number one มีบางอย่างจะบอกเธอสุดที่รักผมมีบางอย่างจะบอกเธอ ว่าทุกๆครั้งที่เราได้กอดที่ได้เจอได้โปรดอย่าเมิน But I got another girl with the busy ฉันก็พยายามอยู่ก็เห็นคนน่ารักกันเลยแค่ถามดูเวลาที่เขาไปเธอจะได้ค้านถูกและห้องเอาเบอร์อะไรจะได้ไปหาถูกก็ว่าไปตามสูตรไม่ใช่ผู้ชายที่ใครใครบอกว่าแสนดีแต่เต็มใจบริการให้เธอแบบแสนดีใช่หัวใจฉันพร้อมให้เธอก็เพียงแค่เธอมั่นใจว่าเธอพร้อมจะถ้าเรื่องแล้วแต่พอตัวเสียงเป็นน้องแบ็คลาเบลอยู่พอกวนถ้ามากับแฟนผมขอและชื่ออะไรนะขอทวนดิพูดให้ชวนคิดรบกวนดิมองดูเธอกับฉันแค่แรงกันพร้อมจะดวลแม่ไม่อยากให้ใครต้องมาเสียเวลาต้องการกันใจใจกันคงจะเสียน้ำตา ไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครคล้าย It's like a salsa คนก็รู้กันทั้งนั้นใจร้าย ฮ่าฮ่าฮิปฮิวฮ่าฮ่า ลองอยากมา